ทุกเคยต้องเคยไม่มีไอเดียมั่งไหมครับผมว่าทุกคนก็ต้องเคยไม่มีไอเดียที่จะทำอะไรมั่ง แบบว่าวันหนึ่งที่คุณหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วคุณโดนยึดโทรศัพท์คุณไม่มีอะไรทำที่คุณอยู่บ้าน ซึ่งมีคนถามมาว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้านะครับผม มันก็เป็นนิสัยของผมอยู่บ่อยๆแหละ คนอื่นก็ต้องเป็นน่ะแหละ คนทำยูทูบเบอร์ก็ต้องเป็นทุกคนนั่นก็คือ เอ่อ ขี้เกียจ อย่างเช่นว่าคุณนอนเล่นเกมอยู่ทั้งวันจนคุณลืมทำคลิป พอคุณนึกได้ว่าคุณลืมทำคลิป คุณก็ต้องกลับมานึกว่า เอ๊ะ เล่นเกมสักแป๊บนึงดีกว่าแล้วค่อยไปทำคลิป คุณก็เลยต้องกลับไปเล่นเกมใหม่เพื่อจะมารอทำคลิป แต่คุณก็ไม่ทำสักที เช่น เอ่อ อืม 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 จบคลิปเถอะ ไม่มีไอเดียแล้วเนี่ย โอ้ย ไปละ ไปละ ไปเล่นเกม Free Fire ละ